โอ้โอ้ โอ้ พี่น้อง มาดูกันต่อ ตอนนี้โกเบโก้ SK 120 มาร์คไฟตักใส่ ล็อกกี้นางฟ้าน้อยพี่น้อง นางฟ้าเล็ก ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม มาทำทางแล้วพี่น้องทำทางแล้ว พามาดู ถนน ออกได้หรือไม่เนาะ โอ้น่วมลงเยอะนะครับตอนนี้น่วมลงเยอะแล้ว ดูครับ ครับ ครับ อ๋อ ว่า อ๋อได้สนามเปียกเดี๋ยวจะถามกันนะ อ๋อ อ๋อครับครับ ครับครับเปียกขอบคุณมากครับ มีงาน10 ล้อพี่น้องที่กาฬสินธุ์ครับต้องการ10 ล้อ10 คันครับตอนนี้ ที่กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดครับต้องการ10 ล้อ10 คันครับ มาทำทางแล้วพี่น้อง เดินสุดจัดเลยคันนี้ พอดีมีพี่ติดต่อมาครับต้องการ10 ล้อ10 คันนะครับวิ่งงานกาฬสินธุ์ครับ อี เอา มาดูล็อกกี้ครับ ทำทางมาเรียบร้อยแล้ว อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ นี่แหละทางน่วมแล้ว ออกได้สบายครับทำทางแล้ว ยางเล็กจะไปได้หรือเปล่า825 825นี่ตัก มันขับ6 ล้อครับอันแมคโครครับพี่น้อง วิ่งด้วยกัน4 คันครับ ไปต้องไปด้วยกันครับ มาพร้อมกัน อ้าวบอกรอไม่รอเอา <laughs> ติดลมทำไงล่ะครับออกไม่ได้นี่ โอ้ มันปากันไปแล้วครับพี่น้อง ยางเล็กกับเพื่อนครับ ถ้าแก่รถแมคโครเนี่ย โอ้หางนวมมาแล้วออกได้บ่ล่ะนี่ ออกได้บ่ล่ะ จวดเลยจวดเลย
ได้เปลี่ยนได้อ่ะ บอกไปก่อนแล้วอ่ะ
กี่เที่ยวมานี่ ดูพี่น้อง โซ่พี่น้องโซ่ขาดใส่ ดีนะไม่ แตกใส่คนขับนี่พี่น้องดูกระจกแตกเลยครับดูโซ่ขาดใส่ดูรถติดลมกันพี่น้องดีนะไม่ กระเด็นใส่คนขับนี่พี่น้องนี่อันตรายครับโซ่ดึงกันนี่ โซ่ขาดนี่พี่น้องดูกระจกแตกเลย พามาดูครับมาร์คไฟ เก่านอก คันนี้เก่านอกนะพี่น้อง ซื้อมาจากบางนาแฮกเตอร์ครับ ด้านล่างเป็นหินครับ ด้านบนเป็นหน้าดินครับ จัดติดบุ่มเลยพี่น้อง ตรงนี้หน้าดินแห้งดี ขับเองพี่น้อง ทั้ง แมคโครทั้ง6 ล้อครับ
ใช้ได้อยู่เว้ย
โอ้ได้ลูกลังด้วยอีกว่าอันครับ นี่ ดับแล้ว
หินนี่ใช้ได้อยู่อ่ะ มีก้อน
ไปเลยพี่น้องวิ่งหาไกล
แก่คาไว้มาได้นะเพราะว่ามันมีคนอยู่
ล็อกไปรถ
มันติดทาง เป็นบ่
เนียน
ก็ติดทางผมว่าเนี่ยออกได้วะเฮ้ย
ได้รถแรงเนาะจวดเลย
เสียงน้อยๆหนึ่งนะ ลองบอกก่อน
จวดพี่น้องอึ๊บ เพื่อนหนีป่าหมดแล้วเพื่อนหนีหมดแล้วอื้อโอ้โอ้โอ้ โอ้ พี่น้อง
โอ้
หรือไม่โกยลงออกบ่ดันมาขึ้นดอกนี่
ฮะ
ดันขึ้นอยู่บ่
มันจะด้านขึ้นก่อนฮะ
โอ้ขออนุญาตมาขึ้นมันติดก้อนหินเนี่ยด้านหน้าก้อนหินน่ะ
ลากถอยดีกว่าเนาะ
โอ้ ถอยมาด้ามดินออกบ่
ดำแล้ว
ถอยมาล้อหน้าจะมาตกลงนี่บ่
ต้องตุ๊บหัวมันโลกลงลึกกันเนาะ
เมียน ตกบวกเลยนี่เป็นลุมนี่ตกลุมเลยนี่ โอ้รถวะ <laughs>
นี่ไม่หยิบวัดอย่างดีว่ะ
ดึงด้านหน้าได้ป่ะนี่ เอาอีกแล้วดึงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ เอียงดูพี่น้องดูประตู <laughs> กับชนดินพี่น้อง